Welcome to English Room by Teacher I.
Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนค่ะ เจอกันกับ Teacher I ผ่านคลิปวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน Unit 3 นะคะ ก็คือ Unit ที่ 3 นั่นเองนะคะจำนวน 10 ข้อ ให้นักเรียนได้ฝึกทำเราถึงจะไปตรวจคำตอบท้ายบทเรียนพร้อมกันในท้ายคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้คุณครูจะนำเสนอ Unit 4 แล้วนะคะ ถึง Unit ที่ 4 แล้ว โดยที่เราจะเริ่มต้นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ clothes ก็คือเสื้อผ้านั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกเสริมทักษะกิจกรรมพร้อมกับคุณครูไปเลยนะคะ ไม่ยากเลยเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนะคะ Unit ที่ 4 แล้วนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียน Expert ป .4 เล่มสีส้มเหมือนเดิมนะคะ อุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยเรายังอยู่ในคลิปวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษเหมือนเช่นเคย แต่วันนี้คุณครูจะพาเริ่มต้น Unit 4 แล้วนะคะ ก็คือ Unit ที่ 4 พร้อมแล้วเราไปรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบของ Unit ที่ 3 นะคะ ก็คือ Unit 3 นั่นเองจำนวน 10 ข้อ เราจะไปตรวจสอบคำตอบท้ายคลิปพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มต้น Unit 4 ไปพร้อมกันนะคะ โดยทำแบบฝึกหัดไปเลย พร้อมแล้วไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ
โอเค everyone open your book on page 66 and 67 นะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 66 กับหน้าที่ 67 ค่ะ โดยให้นักเรียนทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะจำนวน 10 ข้อ ซึ่งให้นักเรียนฝึกทำก่อนที่จะไปตรวจสอบคำตอบท้ายคลิปวิดีโอนะคะ For example ข้อที่ 1 ข้อใดจับคู่ชื่อฤดูกับลักษณะอากาศได้ถูกต้อง A autumn cold snowy B winter warm rainy C spring hot windy D summer sunny hot คำตอบที่ถูกต้องนักเรียนคิดว่าข้อไหนดีคะ เลือกมาเลยนะคะ กากบาทคำตอบที่ถูกต้องที่สุดค่ะ Next page 67 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว For example ถ้าต้องการพูดว่า วันนี้ลมพัดแรงและมีฝนตกควรพูดว่าอย่างไรนะลมภาษาอังกฤษคือคำว่า windy ใช่ไหมคะ rainy คือฝนนั่นเองคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ D ภาษาอังกฤษพูดว่า it's windy and rainy นั่นเองนะคะคำตอบข้อนี้คือข้อ D dog นะคะอ่ะอีกสักหนึ่งข้อข้อ 7 ค่ะ ข้อที่ 7 dot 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 in Bob and Bill like making snowball คือฤดูอะไรคะ winter ข้อ D นั่นเองนะคะโอเค let's go unit 4 clothes นะคะ Open your book on page 73 เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 83 แบบฝึกหัดให้นักเรียนดูภาพอ่านแล้วเขียนชื่อสีนะคะ โดยดูเสื้อผ้าที่เขากำหนดมาให้แล้วให้นักเรียนเติมคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสีลงไป ตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า What color is the scarf? Is red and pink. ผ้าพันคอสีแดงกับสีชมพูเราก็เติม pink ลงไปนะคะ Next page 79 ค่ะ หน้าที่ 79 ให้นักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ให้นักเรียนออกแบบว่าเสื้อผ้าที่นักเรียนวาดจะเหมาะสมที่จะไปไหนนะคะ อย่างเช่น body suit แบบนี้นะคะ นักเรียนควรที่จะใส่ไปไหนคะไปว่ายน้ำก็คือ beach ทะเลทรายนั่นเองนะคะ ถ้าเป็น camping ก็จะเป็น pants and อะไรคะ sweater เสื้อแขนยาวแบบนี้นะคะ Next page ค่ะ Open your book on page Open your book on page 81 เปิดมาหน้าที่ 81 นักเรียนเขียนเติมคำศัพท์ พร้อมกับคุณครูไปด้วยกันเลยนะคะ เขาให้นักเรียนดูรูปภาพแม่มดฝั่งทางด้านขวามือนะคะ ว่ามีส่วนประกอบหรืออุปกรณ์อะไรที่แม่มดใส่บ้างนะคะ เขียนเติมได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ next page 86 นะคะ หน้า 86 ให้นักเรียนตอบคำถามจากภาพที่กำหนดให้ เขียนเติมที่คุณครูพาเขียนเลยนะคะ นักเรียนคำที่ 1คำว่า out คำที่ 2 a scarf คำที่ 3 a sweater และคำสุดท้าย pants คือกางเกงขายาว โดยเขาให้นักเรียนดูภาพอ่ะหน้าที่ 87 นะคะ อันนี้คือให้ออกแบบนะคะ ซึ่งเขากำหนดตัวละครมาให้ 2 คนว่าต้องการที่จะไปช้อปปิ้งอะไรนักเรียนก็ทำตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นแบบตรวจคำตอบหน้าที่ 66 กับ 67 ดังนี้เลยนะคะ